สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พอดีผมเดินทางผ่านมาอำเภอ ธาตุพนมนะครับ ผมก็เลยแวะเข้ามา สักการะพระธาตุพนมนะครับ แล้วบังเอิญผมก็ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาดูมาชมนะครับ สถูปอัฐิพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ พระธาตุพนมนี้เป็นองค์เดิมน่าจะสร้างขึ้นประมาณปี 2525 นะครับ วันที่ผมมานี้เขากำลังสร้าง พญานาค เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ รอบๆสถูปนะฮะ พญานาค7ตนนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ผมมา เหมือนฝนจะตก แต่ว่าก็ร้อนเอาการอยู่เหมือนกัน นะครับ จะเห็นว่าพญานาคเขา ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะฮะ เห็นมีช่างอยู่ คนหนึ่ง นะครับกำลังเคาะ อยู่นะครับ เงียบๆครับ เพราะว่าทุกคนเขาก็ ไปที่ พระธาตุองค์ปัจจุบันกันนะครับ เพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุก็น่าจะ ประดิษฐานอยู่ที่องค์ปัจจุบันนะครับ ส่วนว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามา บังเอิญผม มาหลายรอบแล้วเลย ถือโอกาสแวะเข้ามานะครับ ครั้งนี้ นะฮะพญานาคสวยงามมาก นะครับ ทำ7ตนนะครับ ก็มี7สีนะครับ ตรงนู้นจะเป็นพระธาตุพนม องค์ปัจจุบันนะครับ มีสะพาน ทอดเข้ามา พระธาตุพนมองค์เดิมนี่2ด้านนะครับ ก็มีด้านที่ผมเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้กับด้านนี้ ด้านนี้จะตรงเข้าไปหาวัดพระธาตุพนมเลยนะครับ ผมมาเมื่อ10ปีก่อนคนเยอะมากนะครับ หลังจากนั้นก็ น่าจะมีโควิดนะครับ เมื่อปี 2563 ก็น่าจะไม่มีคนแล้วหลังจากนั้นก็เจอพิษเศรษฐกิจอีกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเดินเล่นบริเวณริมแม่น้ำโขงสักนิดนะครับ มาหลายรอบแล้วไม่เคยเข้าไปเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ